ไก่ย่างวิเชียรบุรีครับ ถึงแล้วครับ ไก่ย่างวิเชียรบุรี นี่ ไม้ละ 20 บาทครับผม มีตับ มีเนื้อไก่ ไอ้ตัวไก่จะบ้ากันครับเนี่ย
เป็นตัว 140 ครับผม เป็นบาทครับ
เป็นตัว 140 ครับผม พ่อค้าครับ ท่านเอาอะไร
45 45 ก็มี 20 ก็มี
อุ่นก่อนเนาะ โอเค เรามากับการ์ตูนน้อยครับ ไปไหนต้องไปด้วย ใช่ไหมการ์ตูน ไม่งั้นมันจะร้องไห้เลย ร้องไห้เก่งมาก ตอนนี้เอาเนื้อ ไม่เอานะ เอาไอ้ขาไก่นะ น่ะ ขาไก่ เออ นั่นแหละ อุ่นขาไก่
ผู้น้อยไปเรียนนี่พี่
ไปครับ
บ่ปิดที่โรงพยาบาล
เทศบาลนะครับ ลูกเพิ่นเอาไปป่ะครับ
มันไปหมู่บ้านก็เหรอ
เอาไปคือกันเนาะ
แม่น ครับ บ่ว่างเด้
ครับ ให้ อบต. เขาหยุดใช่ไหมครับ เอาไม้ไหน ไม้นั้นบ่ เออ โอเค
พูดง่ายๆ เถอะ ถ้าเกิดไฟลุกขึ้นมานี่ ไฟแน่ๆ สำหรับการร้อน
ไฟแน่ๆ เนาะ ไก่ย่างวิเชียรบุรีครับ บ้านเมี่ยง ตำบลหนองผือ อำเภอท่าลี่ครับ จังหวัดเลย อร่อยที่สุดครับ แซ่บนัวทุกวัน มี
แต่ว่าปกติ
ข้าวเหนียว แล้วก็ส้มตำด้วยนะครับผม ส้มตำไก่ย่าง ตำถั่ว
สำหรับพ่อคิดว่าส้มตำนัว
ส้มตำก็อร่อย แต่เช้านี้เรายังไม่กินส้มตำ เราจะกินไก่แล้วก็ไปตำแจ่วเอาครับผม นี่ครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศเช้าๆ อำเภอท่าลี่ครับ อันนี้ทุ่งนา
8 โมงกว่า
อะไรนะ 8 โมงกว่าก็เช้าอยู่นะ เออ นี่ทุ่งนา นี่ทางไปท่าลี่ครับ เข้าในเมือง โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูจะไปไหนคะ
ไปไหนครับ
คนสวยของแม่ น้องจะไปไหนลูก
ไปไหนครับ บอกหน่อย
จะไปไหนคะ โรงเรียนเขาหยุด
บอกแม่น้อยหน่อยว่าจะไปไหน
หนูจะไปไหนคะ หนูจะไปโรงเรียนทำไม
จะไปโรงเรียนครับ เพราะว่า
เขาหยุดแล้ว
ต้องไปคุ้นเคยกับเพื่อนก่อน ร้องไห้ตลอดเลย นี่ไก่ย่างเราได้แล้ว ไก่ย่างเรา
เขาสั่งหยุดแล้วน้องตูน
เอาน้ำจิ้มไหมคะ
น้ำจิ้มเอาไหมตั้น เอาก็ดีครับ
85 บาทจ้า
นี่ครับผม
ตูนน้อยบ๊ายบาย
นะตั้น
บ๊ายบาย หนูมีเพื่อนกี่คนลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มีเพื่อนกี่คน น้องมีเพื่อนกี่คนลูก น้องไปโรงเรียนเนี่ย
มีเพื่อนกี่คนการ์ตูน
หลายคน เดี๋ยวว่า
มีเพื่อนกี่คน
น้องตูนมีเพื่อนกี่คนคะ
สวัสดีครับ หลังจากเราไปซื้อไก่มา เราก็มากินข้าวเช้ากันครับ ข้าวเช้าเรามีอะไรบ้างตั้น นี่มี
ไก่
ไก่
ปลาทู
ปลาทู
เจียว
เจียว ผัก พวกผักครับ กินกับการ์ตูนนี้ ก็ไตตัน แล้วก็ผมครับ เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะครับ ปลาทูนี้เป็นปลาทูไม่เค็มนะครับ ปลาทูมัน ปลาทูมัน
ไม่จะเอาวะ
หืม
ไม่จะเอาวะ
อยากว่างนะตูนอ่ะ อิ่มแล้วก็ไปนอนไป อ้าว ไม่ว่ากดตั้งย้ายไปทำไมหรอ แต่ตั้นกลัวน้องอ้วกกินข้าวแล้ว
มันจะกินไม่ลง
ก็เลยย้ายจ้ำแจ่วก่อนครับ เดี๋ยวไปตั้งกล้องก่อนนะครับ โอ้ ลืม เดี๋ยวแป๊บนึง เอากินเลย
พ่อคิดว่าลุงแม่นไหม
ฮะ ไกลเกินไปไหมท่าน เพราะว่าไกลไปเนาะ ไม่เป็นไร
แล้วจับแซ่บ
ๆ ใช่ไหม นี่เรามุมไกล อ้าว ดูเลย สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะกล้องหน่อย มาโน่น สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีนู่น สวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะ
กินเป็ดเลย
แซ่บ
มากินแล้วเหรอ แล้วทิ้ง ตับไก่ครับ อร่อย
ข้าวเป็น
ฟินจิ
เอาวางไว้
อะไรพ่อมันเลี้ยงแจ้งอะไร
ไม่รู้ นี่ลวก
อร่อย
ผักขม
อร่อย
ผักขม ข้างบ้านครับ สามสี่ยอด อร่อย
อร่อยมาก
เหมือนจ้ำแจ่วอ่ะ จ้ำแจ่ว
มันเผ็ดมาก เผ็ดไหม เผ็ด
ไม่เผ็ดหรอก
ไม่เผ็ด อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยได้ไหม
ต้องกินผักให้ผู้ชมดูหน่อย
อ่ะ
เฮ้ย
กินดูเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินเลย
เนี่ย
ครั้งแรกแม่ปั้นจะกินให้โชว์ให้ดูนะครับ เฮ้ย การ์ตูนก็จะกินด้วย
ไม่เอา อันนี้ไม่เผ็ด
เอาไม่เผ็ดกินเลย อ่ะ กินตับ การ์ตูนกินตับเนี่ย กินตับเลย
เดี๋ยวอือเลย
กินเลย กินเลย
ได้
กินคำหนึ่งดูก่อน จ้ำแจ่วอีกคำหนึ่งก่อนครับ
จ้ำน้ำ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อร่อยอะไรไม่กินสักทีอ่ะ เดี๋ยวจ้ำแจ่วอีกคำหนึ่งก่อน
ไม่ อร่อย กินน้ำ เอากินน้ำ
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับผม อ่ะ สวัสดีค่ะเลย โอเค